สวัสดี สวัสดีจ้าทุกคนมาทักทายเด้อจ้าหายหน้าหายตาไปเนาะ <coughs> วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีมาทักทายทุกคนเด้อจ้าทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายปุ้ยด้วยเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะจ้าเพราะว่าไม่รู้จะทำจะจะทำจะถ่ายอะไรดีแล้วอีกอย่างหนึ่งข้ออ้างอีกหนึ่งอย่างก็คือเลี้ยงหลานเนาะจ้ะเนาะเลี้ยงหลานก็หลานก็กำลังซนจ้ะเลี้ยงหลานสองคนคนหนึ่งก็ไปโรงเรียนอนุบาลก็วันจันทร์หน้านี่ก็จะเข้าอนุบาลหนึ่งเนาะจ้ะเนาะก็เรียนอนุบาลเด็กเล็กมาอยู่ปีหนึ่งตอนวันจันทร์นี่ก็จะเข้าอนุบาลหนึ่งคือน้องระดานะจ๊ะเนาะคนพี่คนน้องก็ขวบครึ่งก็กำลังซนจ้ะก็เลยไม่สามารถจะถ่ายทำคลิปอะไรได้เป็นเป็นแบบว่าเป็นจริงเป็นจังนะจ๊ะเพราะว่าหลานซนมากเพราะว่าเวลามาตั้งกล้องหรือว่าจะทำอะไรนี่หรือว่าจะไปถ่ายคลิปทำกับข้าวทำอะไรนี่หลานก็จะร้องจ้ะละหลานก็จะร้องเขียวคือติดยายมากจ้ะก็จะพันแข้งพันขาอะไรแบบนี้ ก็เลยต้องขอโทษทุกคนนะจ๊ะไม่ค่อยได้ลงคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายทำไปเรื่อยๆด้วยเด้อจ้ะทุกคน เอฟ ซี ใหม่อาจจะยังไม่รู้จักว่ายายปุ้ยเป็นคนกันไหนจ้ะเนาะชื่อเล่นชื่อปุ้ยเด้อจ้ะเด้อก็เป็นคุณยายหลานสองคนนะจ๊ะเนาะก็เป็นคนโคราชจ้ะเป็นคนโคราชบ้านเอง <laughs> ก็เลยพูดแบบโคราชโคราชพูดพูดไทยก็ได้แต่แต่อยากแต่อยากทำแบบเป็นสไตล์ของตัวเองอยากพูดภาษาโคราชก็โคราชดึงไทยดึงเลยนะเนาะจ้ะเนาะโทระพูดโคราชดึงก็ไทยด้วยหรือไม่ก็บางทีก็จะมีสลับภาษาจีนกลางเผื่อเผื่อจะได้แนะนำเออว่าภาษาจีนกลางที่ไต้หวันเขาพูดว่ายังไงอะไรยังไงอะไรอย่างงี้นะจ๊ะเนาะก็ก็ไม่เชิงจะแบบว่ารู้ภาษามากหรือเก่งอะไรมากหรอกจ้ะก็แค่พองูงูงูป๋าป๋าพออยู่พอพูดกับเขารู้เรื่องหน่อย <laughs> แต่ว่าถ้าคำลึกๆคำศัพท์คำอะไรนี่ก็ก็ไม่เก่งหรอกจ้ะก็พอพอพอไปได้เฉยๆก็เห็นมาตั้งโชว์นี่ก็จะวันนี้อันนี้น้ำจิ้มเด้อจ้ะเด้อมาจ้ะมามากินสุกี้ไต้หวันด้วยกันมันจะเป็นหม้อไฟนะจ๊ะนะสุกี้หม้อไฟน้อยเขาแต่ว่าเราสั่งฝั่งแพนด้าเขามาส่งจ้ะเนาะลูกสาวหลานสั่งให้อันนี้น้ำจิ้มสุกี้ยายปุ้ยเทใส่ถ้วยแต่ว่าไม่ได้หั่นพริกสดใส่ด้วยจ้ะเอาพริกเอาพริกป่นใส่พริกป่นเอามาแต่บ้านนะจ๊ะมาแต่โคราชแต่อันนี้เท่าไหร่ลูกเจ้าโตสาว ฮะ อันนี้ร้อยสิบบาทเด้อจ้ะ จะให้ดูว่าร้อยสิบบาทใหญ่แค่ไหน <laughs> เยอะแค่ไหนไม่ใช่ใหญ่แค่ไหน นี่เด้อถุงนี้ <laughs> ถุงนี้ร้อยสิบบาทจ้ะ เป็นหม้อไฟจ้ะ สุกี้หม้อไฟ เขาจะใส่เต้าหู้ เต้าหู้เหม็นๆนะจ้ะ เต้าหู้อันนี้เขาจะเอาไปทอดกินกับผัก ผักดองผักอะไรได้นะจ้ะ เราเอามาทำสุกี้หม้อไฟได้นะจ๊ะเนาะ ก็จะมีซุป จะมีเต้าหู้ มีเห็ดหูหนู เห็ดเข็มทอง แล้วก็ผักกะหล่ำดองนะจ๊ะ ให้เยอะมากเลยจ้ะ ร้อยสิบบาท โอ้ยจะหล่นซะแล้ววัน เดี๋ยวเทใส่ถ้วย เขามีถ้วยมาให้จ้ะ แต่ว่ายายปุ้ยว่ามัน มันร้อน มันร้อนก็เลยเอาถ้วยตัวเองมาใส่ มันจะได้เย็นไวๆ เพราะว่าถ้วยเขามันเป็นไอ้ถ้วยทรงสูงเนาะ มันจะร้อน มันร้อน มันจะเย็นช้า ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วพี่น้องเอ้ยก็ ไม่เก่ง บอกตามตรงว่าไม่เก่งเรื่องโทรศัพท์ ไม่เก่งเรื่องคอมอะไรเลย เพราะว่าก็ไม่ได้เรียนจบอะไร มาทางภาษาอังกฤษอะไรก็อ่านไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวให้ลูกตักไปแม่ไปโทรศัพท์ ให้ลูกสาวไปทิ้งให้ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินสุกี้หม้อไฟไต้หวันด้วยกัน โชโชโก โชโชโก <laughs> คำว่าโชโชโกนี่ก็ มันเป็นหม้อไฟเต้าหู้ เต้าหู้เหม็นนะจ๊ะ จะให้แปลตรงๆนะจ๊ะ มันก็จะเป็นเต้าหู้เหม็นๆที่เขาเอาไปทอดกินกับผักดองนะจ๊ะ กินก็เข่าก็ได้ กินก็วุ้น คนไหนเขาก็จะมีเข่าแถมนะจ๊ะ แล้วก็จะมีวุ้นเส้น แล้วแต่เราจะสั่งจ้ะ แต่นี่ยายปุ้ยสั่งให้ลูกสาวเขาเพิ่มเต้าหู้ เต้าหู้อันนี้ที่เขาเอาไปทอด กินก็ผักดอง ชอบกินเต้าหู้มากจ้ะ ได้เต็มถ้วย นี่ขนาดแบ่งหน้ามันใส่เนี่ย <coughs> จะให้ดูจ้ะ ให้ดูหน้าตา เต็มถ้วยเลยจ้ะ มีแต่เต้าหู้เห็ดเข็มทอง แล้วก็มีเนื้อหมูนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีผักกะหล่ำดอง แล้วก็มีเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูจ้ะ มากินด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ มาเด้อ มาจ้ะ มาจ้ะ มากินด้วยกัน ตอนนี้ก็น้ำหนักขึ้นมามากเลยจ้ะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ <laughs> ก็กินไปคุยกันไปเนาะจ้ะ ก็ไม่มีอะไรชีวิตคนบ้านๆ เดี๋ยวเอาไว้ให้มี เอฟ ซี หรือว่ามีคนติดตามเยอะๆจะมาเล่าว่า มาอยู่ไต้หวันตอนอายุเท่าไหร่ มา ได้ยังไงอะไรยังไง แล้วปัจจุบัน สามีเป็นคนที่ไหนนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจะค่อยมาเล่า ให้มีคนติดตามถึง หนึ่งพัน ขึ้นกันไป <laughs> อุบไว้ก่อน คนไหนอยากรู้อยากนั่นก็ช่วยแชร์ด้วยเลยจ้ะ ช่วยแชร์ออกไปมากๆเลย ให้มีคนติดตามเยอะๆนะจ๊ะเนาะ มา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 กินด้วยกัน 来一起来吃。เดี๋ยวขอพูดภาษาจีนทักทายเผื่อมีคนเพื่อนๆแถวนี้มาดูเนาะจ๊ะเนาะ你好大家好来跟我一起吃臭臭锅มากินด้วยกันนะจ๊ะ拿泰国那个火锅酱来沾รสชาติของบ้านเขามันก็จะจืดๆอะจ้ะ แต่เขาก็มีเครื่องให้อยู่แต่ว่า เราไม่ได้ไม่ได้ขอเครื่องเขา ไม่ได้ขอน้ำจิ้มนะจ๊ะ เพราะว่า ยายปุ้ยคิดว่าก็บ้านก็มีน้ำจิ้มสุกี้ตัวเองอยู่แล้ว คนไหนชอบกินรสจัดนี่ จะกินไม่ได้เลยจ้ะ <laughs> จืดมาก จืดแล้วก็ จะออกเผ็ดๆจืดๆนะจ๊ะ เผ็ดๆจืดๆ เราต้องมาเติมเอาจ้ะ เติมเอา คนไหนอยากติดตามอยากรู้อะไรก็ เข้ามาดูมาเป็นกำลังใจให้ยายด้วยเด้อจ้ะ คนไหนไม่ชอบ ก็ไม่ต้องติดตามไม่ต้องดูก็ได้จ้ะ ไม่ได้บังคับกันเนาะ ธรรมดาอะไรไม่ว่าจะลงเฟซ เล่นเฟซหรือเล่น YouTube ทำ YouTube อะไรก็ช่าง มันจะมีคนรัก แล้วก็มีคนเกลียด ในโลกนี้ไม่มีอะไร แน่นอนหรอกจ้ะ <laughs> ร้อยสิบบาทให้เยอะมากจ้ะ ไม่ต้องกินข้าวเลย กินแต่อันนี้ก็อิ่ม ร้อยสิบบาท เขาจะบวกค่าส่งต่างหากเลยจ้ะ เขาก็จะมีใส่พริก พริกมาให้ พริกเป็นน้ำมันนะจ๊ะ มันมันมากก็บอกเขาเอาน้อยหน่อย เพราะเรามีพริกของเราอยู่กับบ้าน อันนี้ก็เป็นเลือดไก่ เลือดไก่ข้าวเหนียว มีลูกชิ้นด้วยจ้ะ ลูกชิ้นหมู ก็ว่าจะกินก่อนหกโมง ตอนนี้หกโมงแล้ว <laughs> เพราะว่ารอเขาเนาะ รอเขามาส่ง ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ กินเสียงดังจอบแจ๊บจอบแจ๊บ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ เวลากินอะไรมันก็อาจจะมีเสียงมั่ง คนไหนไม่ชอบก็ผ่านผ่านไปอ่ะ มีหมูสไลด์เลยจ้ะ หมูสไลด์ มาเด้อจ้าทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ยายปุ้ยอยู่เขตใต้ของเกาะไต้หวันเด้อจ้ะ อยู่เมืองเกาสง เดี๋ยวก็ขออนุญาตไปกินต่อนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้จะขอลาไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ เป็นกำลังใจให้ยายปุ้ยด้วยเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆจ้ะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบายจ้ะ